หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย เรามาเริ่มร้องเพลงกันเลยนะคะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย เรามาเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นได้นะคะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย เราอาจจะเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นอีกได้นะคะ ลองนำไปเล่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ